ฮัลโหลสวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ pjibgamer แล้ววันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Incredibox มาแล้วจ้าโอ้ไม่ไหวแล้วทำเสียงไม่ไหวแล้ว <laughs> ตอบคอมเมนต์น้องๆครับผม โอเคครับน้องๆอ้าววันนี้เรามี mod มาเสนอใหม่ครับ mod นี้นะก็คือ mod Sprunki Swap นะครับ โอเคแหละ Sprunki Swap เนี่ยจริงๆเป็นของคุณ Americium นั่นเองนะครับ ถ้าน้องๆรู้ก็พี่จิ๊บเคยเล่น ใน ช่องของพี่จิ๊บไปแล้วนะครับ แต่อันนี้เป็นของคุณ Puffbar 968 นะครับ ซึ่งชื่อ mod จริงๆ ชื่อว่า Incredibox Sprunki Swaps Retexture นั่นเองครับผม ส่วนจะมีความแตกต่างอะไรนั้น เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าครับว่ามันต่างกันยังไงนะ โอเคแหละ ก่อนอื่นเลยมันก็คือการ swap นั่นเองนะครับ ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็น swap ตัวเดิมหรือเปล่านะ แต่ มันมีอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ให้กด off on นะครับ ลองดูไหม ถ้า off Fender คือเสียงมันจะเปลี่ยนนะครับ มันจะเป็นทางเลือก2อย่างนี้นะครับ ก็จะมีทั้ง Venda Funbot คุณเจวินเนี่ยจริงๆตอนแรกจะไม่มีนะ แต่ว่าวิธีการปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ นี่นะ ตรงนี้นะครับ มันจะมีเครื่องหมายคำถามตรงนี้ใช่ไหม เราฟังนะครับ กดแล้วมันจะมีโค้ดให้เขียนนะครับ วิธีการจะ unlock เนี่ย มันจะกลับไปที่เฟส1นะ เฟส1ก็คือตอนกลางวันนะครับ วิธีการก็คือฟังเสียงให้ดีครับ แต่ละครั้งมันจะไม่เหมือนกันนะ มันจะเล่นโน้ตนะครับ ฟังให้ดีนะครับ 2 โน้ต ฟังนะ ตือดือตือดือแล้วเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ครับ ให้เป็นสีเขียว green มันจะมีตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหม มันจะนับ 0 ถึง 9 นะครับ แล้วลองฟังให้ดีนะครับ ในจังหวะที่มันเล่นในแต่ละโน้ตเนี่ย โน้ตต่ำก็จะเป็นเสียงต่ำ โน้ตสูงก็จะเป็นเสียงสูง และถ้าเป็นโน้ตตัวไหนที่เล่นเสียงตืด ก็ให้พิมพ์ตัวเลขนั้น 2 ตัวครับ ลองฟังดูนะ 4 5 ตืด อ่ะ โหพี่จิ๊บดีไหม ลองดูนะ 4 5 สำเร็จแล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้ครับ อาร์ทิเนตเจวินเนี่ยเราก็สามารถ จับเอาอาร์ทิเนตเจวินนะครับลงมาใส่ตรงนี้ มันก็จะ เปลี่ยนเป็นเฟส1แต่ว่าเรายังไม่ทำนะครับ เดี๋ยวเราจะทำในส่วนของ Horror ก่อนนะ เอาเราไปแบบรวดเร็วนะครับ ฟังดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ แล้วลองทายกันดูครับว่าตัวละครที่ swap กันเนี่ย มัน swap ใครบ้างนะ อ่ะ เริ่มตั้งแต่โอเลนฮะ น้องๆ โอเลนกับใครเอ่ย หน้าแหกแบบนี้ก็ต้องเป็นโอเลนกับพิงกี้จ้ะ <laughs> คู่ขวัญของเรานะครับ เราจับมายืนข้างๆกันเลยไหม นี่ครับ โอเลนกับพิงกี้ นี่ แล้วเสียงน้องก็คือ เหมือนจะทำเสียงใหม่ด้วยละมั้งเนี่ย นะ เราจะพยายามจับคู่ให้เลยแล้วกันนะครับ นี่ แล้วก็เรดดี้ มีแทงแบบนี้น้องๆ ใครเอ่ย เขาก็คือสกายนั่นเองครับผม นี่มัดคอรอฮะ <laughs> สกายกับเรดดี้คู่กันนะ ดูแอนิเมชันเนี้ย New Animation นะครับ น้องทำใหม่แล้วก็ เสียงก็เหมือนจะใหม่ด้วยนะ โอเค ถัดไป คราเกอร์ฮะ โอเค คราเกอร์กับใครวะ เขี้ยวแบบนี้น่าจะเป็นกาโนดใช่ไหม ลองดูนะ ปั๊บ ใช่ป่าวะ ใช่ป่าวะ <laughs> พี่จิ๊บจับผิดหรือเปล่า ปกติมันจะเป็นเขี้ยวกาโนดไม่ใช่เหรอวะ น่าจะใช่นะ ถ้าจับผิดเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจับใหม่ก็ได้ <laughs> โอเค ถัดไป ฟันบอท ฟันบอทนี่น่าจะจับคู่กับ มิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์นะ ใช่ไหม หน้าจอเป็นเพี้ยนแบบนี้ เป็นการเตือนครับ วิ่งเถอะ เฮ้ย เสียงดีว่ะ Sing away เฮ้ย เพลงดีน้องๆ โอ้ โอเค อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ ว่าเป็นจับคู่กันนะ ต่อไป วีเนเรีย วีเนเรีย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนคนวิ่งหนีครับ กลัวอะไรบางอย่าง วีเนเรียนี่น่าจะกับโอแวคใช่ไหม แวบ นั่น ดวงตาร่วงหล่นครับ แฮ่ วีเนเรียก็จะโอแวคก็จะเป็นปากฉีกๆแบบนี้แหละ นะ แล้วตัวของโอแวคเองนะครับ ในนี้ก็จะเป็นเสียง 8 บิตเหมือนระเบิดนะ ตุ้ม แหม ประมาณนี้ โอเค ถัดไปอันนี้ ฟ้าบ เกล เกลก็น่าจะกับ เฟนด้านะ ดูคราบเลือดน่าจะรู้นะครับน้องๆ แวบ นี่ นี่ เสียงจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเราลองกดตัว Alternate Wenda ดูซิจะเปลี่ยนเสียงไหม ไม่เปลี่ยน ต้องเอามาใส่อีกทีเนี่ย แบบนี้จะเปลี่ยนนะ อันนี้คือเสียงเดิมนะครับ เสียงเดิมของ Wenda นั่นเองนะ โอเค ประมาณนี้ ตัวถัดไป บรัดจ้า โอ้โห ดิวเขี้ยว <laughs> บรัด อ๋อ บรัดก็กับไซมอนครับ นี่โดนกัดอยู่นี้นะ มา แป๊บ นี่ก็คือ นี่ครับ ไซมอนกับบรัดนั่นเองนะ โอ้ เสียงดีว่ะ เสียงน้องเขาทำใหม่เสียงดีมากครับ เคมีว่ะ อ่ะ อันนี้ไปยังวะ น่าจะไปแล้ว แหวกไปแล้ว สกายไปแล้ว มิสเตอร์ซัน มิสเตอร์ซัน โอเค มิสเตอร์ซันกับมิสเตอร์แบล็คครับ ฟ้าบนี่ โอ้โห เฮ้ย นี่เสียงมาโคตรดีอะ แค่จับ2ตัวยังเสียงดีขนาดนี้น้องๆ โอ้ ถ้า mix จริงๆจะดีแค่ไหนวะ อ่ะ โอเค ดับเบิลกับคุณเทอร์เนอร์ครับ ดูหัวเป็นรูนะ นี่ก็เป็น โอ้โห ดูปาก ดูปากก็รู้แล้ว แล้วน้องเขาทำแอนิเมชันเนียนมากฮะ ว้าว โอเค เอาละ มิสเตอร์ทรีล่ะ โอ้ นี่ตาใครวะ มิสเตอร์ทรีกับใครวะ What ใครวะ เจวินมั้ง ใช่ไหม เฮ้ย น่าจะใช่นะ น่าจะใช่ อันนี้น่าจะเป็นภาพคนป้ายประกาศตรงนั้นนะครับ ปกติเจวินมันจะตาแบบนี้เหรอมั้ง เนอะ <laughs> อ่ะ โอเค ไซมอนไปแล้ว เทอร์เนอร์ไปแล้ว มิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์ก็ไปแล้ว เวนด้าก็ไปแล้ว พิงกี้ก็ไปแล้ว เจวิน เมื่อกี้เราลงไปแล้วนะครับ เอาล่ะ ครบทุกตัวแล้ว ขอดูอีกตัวสิ อุ้ย ลืม อ่ะ มัสตาร์ดฮะ นี่ Long time no find เฮ้ยเสียงดีนะ โอเค ประมาณนี้นะจ๊ะน้องๆ เดี๋ยวพี่จิ๊บขออนุญาตนะครับทำการ mix ในเฟส2นะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เฟส1นะครับ ดูซิว่าน้องเขาจะทำยังไงนะครับ นี่นะ คือจริงๆอ่ะ ถ้าพิมพ์ถูกคำว่าไทตรงนี้มันจะหายไปนะครับ แต่พี่จิ๊บทำไปแล้วนะครับ เปิดเขาเรียกว่าอะไร ทำ achievement ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ติดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะกลับไปที่เฟส1ให้ดูนะ แต่ขอ mix ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าการ mix ในเฟส2นี่จะเป็นยังไงครับ โอเคครับน้องๆ เราก็ mix ประมาณนี้นะครับผมในเฟส2นะ โอ้โห เพลงน้องเขาทำได้เรียบเรียงดีมากนะครับ โอ้โห ดูนี่ฮะ ทำใหม่อย่างสวยงามครับผม ส่วนใครนะครับ อยากได้จังหวะกลองแบบเร็วๆนะ รู้สึก เบสมันจะ เหมือนจะมีจังหวะหนึ่งที่มันเพี้ยนคีย์นิดนึงนะ โอเค เราลองใส่แบบกลองมันๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ใครชอบนะ นี่ครับ ก็มันไปอีกแบบนะครับ แล้วแต่ชอบนะ เอาละโอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูที่เฟส1กันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ วิธีการนะครับ Alternate Jevin ครับ ลงไหมฮะ ฟ้าบ ฉันเตือนแกแล้วว่า อย่าทำอย่างนี้ มาแล้วฮะ และตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่ เฟส1แล้วนะครับน้องๆ และนี่ก็คือ achievement ของเรา Return to phase 1 Now you can keep alternate Jevins เก็บไว้ได้แล้วนะ alternate Jevins นะครับ แล้วก็ you made them happy ทำไงวะ ทำยังไงก่อน ไม่รู้ ทำให้มันยิ้มเหรอ เดี๋ยวขอลอง Mr. Fun Computer ก่อนได้ไหม มันมีแบบเก่ากับแบบใหม่นะ โอเค Mr. Fun Computer มาพร้อมกับ การเล่นคีย์บอร์ดเฉยว่ะ มีการร้องพร้อมเล่นคีย์บอร์ด ถ้าเป็นเดิมอ่ะ เดิมเป็นไงฮะ เฮ้ย เปลี่ยนคนละเรื่องเลยว่ะ โอเค ไอ้หนู ฉันชอบเสียงนี้เหมือนกันนะ แต่ว่าใครชอบแบบเดิมก็ได้นะครับ ก็จะเป็น Mr. Fun Computer เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราลอง รู้สึกว่าในเฟส1กลางวันนี้เขาจะไม่ได้ swap หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าเขา swap หรือเปล่านะ โอเลน ไม่ได้ swap จริงด้วยฮะ น่าจะเป็นลักษณะของการ mix เสียงมากกว่านะ Ready Cracker Funbot แล้วก็ Obrack ฮะ โอเค น่าจะเป็นเสียงธรรมดาใช่ไหม และนี่ก็คือ beat ครับ เป็นเพลงจังหวะไม่ได้เร็วมากนะครับ ถ้าเทียบกับตอนเมื่อคืนนะ โอเค เฮ้ย อ๋อ มันโค้ดเดียวกัน เราใส่โค้ด เราสามารถใส่โค้ดนะครับ เดิมที่ฟังโน้ตจากตอนแรกนะ พี่จิ๊บใส่โค้ดไป 4 5 นะครับ ซึ่งมันก็เป็นโค้ดเดียวกันและทุกตัวก็ยิ้มครับ ดูหน้ามันดิ <laughs> หน้ามันยิ้มสดใสร่าเริงฮะ เฮ้ย แล้วเสียงมันจะเปลี่ยนหรือเปล่าวะ ลองดูสิ โอเค ไม่น่าจะเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนนี่สุดยอดเกินไป ไอ้น้องขยันเกิน เฮ้ย เปลี่ยนปะวะ <laughs> จำไม่ได้เมื่อกี้มันเปลี่ยนหรือเปล่าวะ เอาลืมอีกตัวนึงไอ้บ้า ถึงว่าเสียงมันเปลี่ยน อันนี้ไม่น่าจะเปลี่ยนนะ <laughs> โอเค อ่ะ ทีนี้เราเก็บ achievement ครบแล้วนะครับ แล้วก็ทำให้ เหล่าโปโลยิ้มได้นะครับ ทีนี้เราลองเอฟเฟกต์บ้าง อ้าว แต่วะ กลับมาหน้าปกติแล้วว่ะ 4 5 เอาใหม่ดิ ยิ้ม ยิ้มไว้ <laughs> อ่ะ เล บรัด กาโนด โอแว็กซ์ แล้วก็สกายฮะ เฮ้ย เพลงดีอยู่นะ ว้าว เฮ้ย อันนี้ เอฟเฟกต์ เสียงดีฮะ เสียงยังกับเมโลดี้นะ โอ้ ว้าว ชอบฮะ ชอบฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังเมโลดี้บ้างดีกว่าเนาะ Mister Sun Double Mister Tree Simon แล้วก็คุณทันเนอร์ฮะ ว้าว อ้าว ใครมาเล่นผิดคีย์วะ ไอ้นี่ชัวร์เลย เฮ้ย ไม่ใช่ หรือว่าไอ้นี่วะ ใครมาเล่นเปียโนแป่งๆเมื่อกี้ หรือว่าจะเป็นไอ้นี่วะ เฮ้ย น่าจะเป็น Mister Tree นะครับ เดี๋ยวขอฟังแป๊บนึงนะ อยู่ดีๆมันกดคีย์แปลกๆ เฮ้ย ใครวะ <laughs> ไม่รู้ หรือจะเป็น เดลเพอร์หรือเปล่านะ ลองฟังดิ โอ้ไม่ใช่ว่ะ ไซมอนหรือเปล่า ไม่น่าใช่ เพราะมันเป็นเสียงเปียโนนะครับ น่าจะเป็นไอ้สองคนนี้แหละ ไม่รู้ใคร <laughs> โอเค แต่ เมโลดี้เดิมก็มีความ เป็น Sprunki เดิมอยู่นะโอเค ยังโอเคอยู่ อ่ะ สุดท้ายเลยครับ Voice นะครับ Mr. Fun Computer Panda เพลงดีนะ พิงกิ เจวินครับ เสียงดีน้องๆ เฮ้ย เพลงน่ารักนะ โอเค แล้วก็ Mr. Black ไม่น่าจะกลับไปที่เฟส2เอานี้ก่อนแล้วกัน ลองดูสิ กลับมันก็บ้าแล้ว <laughs> กลับไปกลับมาไอ้บ้า โอเค เฮ้ย ดีอยู่นะ Black อาจจะแปลกๆนิดนึงครับ แต่ว่าก็พอเข้ากับเพื่อนได้ นะ ไปได้ดี ไปได้ดี โอเค และสุดท้ายตัวละครพิเศษครับ มาร์ชนะ มาแล้วจ้ะ มัสตาร์ดนั่นเองฮะ I love mustard ฉันชอบที่สุดเลยสีเหลืองๆเนี่ย อร่อย <laughs> เสียงเป็นคล้ายๆกับ synth ของคีย์บอร์ดอะเนาะ เปียโนอะไรประมาณนั้นนะครับ เพลงก็คล้ายๆกับ Sprunki เดิมอะนะ เป็น sound ที่เสริมเมโลดี้ขึ้นมานะครับ เอาละ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จิ๊บจะ mix ใน phase ที่1นะ กลางวันนะครับ ดูซิว่า เพลงมันจะเพราะสู้เฟส2ได้ไหมนะครับ แล้วฝากน้องๆคอมเมนต์นะว่าเฟส1เฟส2อันไหนเพราะกว่ากันนะครับ กับ Sprunki Swap Retexture อะไรวะ ใช่ไหม นะ โอเคครับน้องๆพี่จิ๊บก็ mix ประมาณนี้นะครับสำหรับ mod นี้นะ Sprunki Swap Retexture นะครับผมน้องๆน่ารักมาก แล้วก็เพลง mix ออกมาใหม่ได้สนุกมากนะครับ ก็เลือกตัวละครประมาณนี้นะ มี กาโนดนะครับ มีฟันบอร์ดนะ มีไซมอน มิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์ เกรบัต แล้วก็ มัชนะครับ มัสตาร์ดนั่นเองนะครับผม ก็เพลงออกมาประมาณนี้นะ สำหรับถ้าใครนะครับ ชอบ Sprunki Swap นะครับ ก็ไปติดตามได้นะ รู้สึกว่าเขาจะลบตัว ไม่ใช่ลบนะครับ เขาจะเอา mod ใหม่ที่เขาทำใหม่อะ มาทับ mod เก่านะครับ ไปดูนะ ของคุณอาริเซียมเซิร์มอะไรที่เป็นเจ้าของ mod ตัวจริงนะครับ <laughs> โอเค ประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบนะครับ การ reskin นะครับ re music ทำ music ทำเพลงใหม่นะครับ ก็ฝากติดตาม mod นี้นะครับผม Sprunki Swap Retextured วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง pjibgamer ไว้ด้วยนะครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ